ห้องสวยที่เธออยากได้อยู่สบายแบบเราหรือเปล่า วันนี้เราพามาดู aspace สุขุมวิท 77 ที่บอกเลยว่าทั้งสวยและก็อยู่ง่าย อยู่ง่ายยังไงอะหรอ เพราะที่นี่ให้เฟอร์ไปครบ แถมยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้า แบบจัดหนักเต็มระบบ ห้องนี้มีขนาด 35 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ บอกเลยว่าบรรยากาศดีผ่อนคลาย หลับสบายสุดๆ ทั้งหมดนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 7,000 บาท ให้ทั้งแอร์ตัวใหม่ไปอีก 2 ตัว เอาให้เย็นไปถึงขั้วหัวใจ และงานผนังของเขาบอกเลยว่าหรูหราหมาหอนมาก ส่วนกระจกตรงตู้ built-in ก็ใหญ่สะใจ แถมโต๊ะเครื่องแป้งก็มีทั้งชั้นวางของแล้วก็กระจกมาให้พร้อมเลยอะที่ชอบอีกอย่างเลยคือระเบียงตรงนี้กว้าง เปิดรับลมได้เลยเย็นสบายสุดๆ ในห้องน้ำก็ให้เครื่องทำน้ำอุ่นไปอีกฟรี มาพร้อมสุขภัณฑ์พร้อมใช้งาน และเราชอบงานกระเบื้องมาก สวยเก๋เตะตาสุดๆ ตัวห้องไปแล้วบอกเลยว่าถ้าใครสนใจอยากให้รีบติดต่อมา เพราะส่วนกลางที่นี่ของเขาดีงามมาก ไม่ว่าจะสระว่ายน้ำที่ดูสะอาดน่าใช้งาน หรือตู้กดอัตโนมัติ และยังมีบริการรถรับส่ง เราชอบที่ปากซอยมีศูนย์การค้าเล็กๆ สะดวกสบายสุดๆ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ